2-3 ปีที่ผ่านมา เราพอจะสังเกตตัวเองได้ว่าเราหันไปเล่นเกมที่ จะเรียกได้ว่ายากก็ไม่ถูกสักทีเดียว เกมพวกนี้ท้าทายผู้เล่นด้วยการตายซ้ำๆ buff ความซวย เจอกับตัวเลือกหนักใจ ต้องทำอะไรซ้ำๆและอีกหลายประการที่ฟังดูแล้วไม่น่าสนุกสักนิด แต่เราเลือกที่จะกลับไปเล่นพวกมันมากขึ้น เราก็หันมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราเล่นเกมพวกนี้ไปเพราะอะไร เราโดนครอบงำหรือมันเป็นความสุขแบบใหม่ที่เราได้ค้นพบ ไม่มาโซนะ หรือกับหลายคนมันก็คือผสมผสมกันจากที่บอกมานั่นแหละ และมันก็มีคำอธิบายด้วยหลักจิตวิทยาอยู่ สวัสดีเราชื่อพลอตตี้ และเราจะมาแง้มดูวิธีการมองเกมจากสายตาของทีมพัฒนากัน และด้วยเหตุนี้เราอยากบอกก่อนว่าคลิปนี้คือการสรุปรวมข้อมูลจำนวนหนึ่งจากช่องเกม Makers Toolkit
This fantasy.
เราจะแปะลิงก์ไว้ใน description สำหรับใครที่อยากฟังแต่ละคลิปแบบเต็มตัว อีกอย่างที่ต้องบอกคือ เราไม่อยากให้คาดหวังว่าข้อมูลทางจิตวิทยาจะแน่นนะ เพราะจากแหล่งที่มาคงใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะอธิบายหมด ใจความหลักของคลิปนี้ก็คือ intrinsic value เป็นคำที่เราตั้งขึ้นเอง เพราะว่ามันมีแต่คำว่า intrinsic และ extrinsic เท่านั้น โดยคำสมมุติเรามันพอจะแปลแบบหยาบๆได้ว่า คุณค่าทางจิตใจ และพอบวกกับหลักคำนำหน้าของภาษาอังกฤษ มันจะเป็นความสุขจากภายใน และความสุขจากภายนอก หรือจะใช้คำว่า คุณค่าก็ไม่ได้ผิดมากนัก แต่ถ้าแปลตรงๆ extrinsic ออกมาอีก ก็จะเป็นคำว่าภายนอก หรือไม่สำคัญ อย่างหลังเราไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะ ปัจจัยจากภายนอก ยังไงมันก็คือ first impression ใด ๆ ที่มอบให้กับผู้เล่นเพื่อจูงใจ รวมถึงดึงความสนใจไว้ ต่างก็สามารถเรียกได้ว่าเป็น extrinsic ได้หมด ส่วนจะได้ผลยังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับคนรับข้อมูลด้วยทว่านั่นก็จะเป็นส่วนของ intrinsic ละ เราอยากจะอยู่กับ extrinsic ก่อน ตัดเรื่องของ trailer ออกไปแล้วมาพูดถึงตอนที่ได้เปิดเกมเล่นกันเลย การมอบให้กับผู้เล่นก็จะเป็นพวก เนื้อเรื่อง การช่วยเหลือ การกำกับทิศทางการเล่นต่างๆ นั่นก็คือการมอบแฟนตาซีให้กับผู้เล่นตามที่ได้สัญญาไว้ตอนโปรโมท เกมในซีรีส์ Batman Arkham เป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุด ด้วยระบบ Free Flow Combat ที่ทำให้การปรับเหลาไหลด้วยกำปั้น ฝ่าเท้า ข้อต่างๆ รวมไปถึง gadget จำนวนมากจนทำให้ผู้เล่น
Feel like Batman.
แต่มันไม่ใช่แค่นั้น เกมยังมี puzzle กึ่งๆ ประลองปัญญาให้ความรู้สึกว่าเป็นนักสืบสมองโตเข้าไปด้วย ยังไงก็ตาม ลูกเล่นแพรวๆพวกนี้จะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าหากว่าผู้เล่นไม่รู้จะใช้มันไปเพื่ออะไร ทีมพัฒนาก็ต้องมีการเซตเป้าหมายให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วย ตั้งแต่ไปไหนทำอะไร ไปจนถึง challenge เล็กๆ น้อยๆ เพื่อปลดล็อก Achievement และเมื่อพูดถึงของรางวัลแล้ว quest หรือภารกิจต่างๆ ก็ต้องมีค่าตอบแทนเป็นแรงจูงใจให้ไปต่อ สำหรับคนที่สงสัยว่าเกมเนื้อเรื่องจะตอบแทนอะไรได้คำตอบง่ายๆก็คือ cutscene หรือ script event จะอลังการหรือไม่ยังไงก็ได้ เพียงแค่สิ่งที่ว่าจะคงอยู่ในกรอบแฟนตาซีของเกม ซึ่งก็หาได้ไม่ยากกับเกม linear อย่าง Call of Duty ที่สามารถเซตจังหวะการเล่าเรื่องได้อย่างง่ายดาย ความซับซ้อนตัวจริงมันมาอยู่กับเกมพวก Open World และจะอัพความยากไปอีกเมื่อเกมนั้นเป็น Survival เมื่ออิสระเป็นของผู้เล่นแล้ว การจะบังคับจังหวะก็แทบจะหลุดมือทีมพัฒนาไปเลย สิ่งที่พวกเขาทำได้อย่างมากก็คือ ล็อกพื้นที่และ mark ไว้ว่าอะไรคือภารกิจหลักที่ไม่ควรลืม และที่จะบอกว่ามันจะไปยากกับเกมเอาตัวรอด ก็เพราะมันไม่มีอะไรบอกนอกจากแนะนำระบบเบื้องต้นที่ผู้เล่นต้องใช้ เอาล่ะ ถอยกลับมาที่ Open World เฉยๆกันอีกสักหน่อย เราอยากจะยกตัวอย่างเกมที่ให้ความสำคัญกับอิสระมากไป จนมันหาความตื่นเต้นได้ยาก นั่นก็คือแฟรนไชส์ Assassin's Creed อย่างที่เราได้บอกว่าเกมที่เป็นเส้นตรงจะควบคุมจังหวะได้ง่าย แต่เมื่อคนถือจอยกลายเป็นคนกำหนดสไตล์การเล่นด้วยตัวเองแล้ว จังหวะก็จะขึ้นอยู่กับคนนั้นไปเลย ถ้าตีออกมาเป็นกราฟ ก็คงไม่แปลกที่จะได้เห็นเส้นตรงแนวนอนกินพื้นที่กว่า 70% คือเราได้นึกกลับไปในยุคไตรภาคของ Ezio และพบว่าตอนนั้นมันก็ยังมีช่วง script event หรือภารกิจแบบที่ต้องเล่นเป็นเส้นตรงอยู่บ้างทำให้ตลอดทั้งเกมมีช่องให้เราได้นั่งลุ้นระทึกไปกับท่านปรมาจารย์ ตัดภาพมาที่ยุคปัจจุบันที่เรียกว่า มันก็ยังมีช่วงบังคับอยู่หน่อยนึงแหละ แต่ด้วยความที่การตั้งค่า AI มันมีอยู่ไม่กี่ชุดทำให้อีเวนต์บางทีก็ไม่ได้รู้สึกต่างอะไรกับการพบเจอศัตรูตาม map อะนะ และพอเป็นภารกิจรอง ไม่ต้องพูดถึงเลย ช่วงที่บุกค่ายมันแทบไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ที่ว่ามาก็ทำให้ทีมพัฒนาต้อง balance กันระหว่าง โลกเปิดและเส้นทางบังคับสำหรับยุคกำลังเปลี่ยน gen ของคอนโซลที่เราพอจะแนะนำให้ไปดูงานได้ตอนนี้ก็มี Metro Exodus ตัวเกมมีทั้งเลเวลเปิดกว้างและเป็นเส้นตรงสลับกัน script event ประปรายให้ได้ enjoy กับอีกเกมคือ Elden Ring ที่ถึงแม้จะทำ Open World เป็นหลัก แต่เมื่อได้ลง dungeon แล้ว เส้นทางจะถูกบีบบังคับลงมาและมุ่งไปสู่บอสของสถานที่นั้นๆ โอเค เราว่าได้เวลา move on ไปสู่ intrinsic value กันได้แล้วล่ะ เมื่อจับมาแปลตรงๆ เราก็จะได้ภายใน หรือในเวอร์ชันยาว โดยธรรมชาติของสิ่งนั้นเอง นั่นก็คือการมีคุณค่าโดยไม่ต้องพึ่งอะไร คำนี้มักจะควบคู่ไปกับความดี หรือสิ่งที่ดี อย่างการช่วยผู้คน การให้คุณค่ากับความสุข ถึงจุดนี้เราว่าหลายคนจะพบว่ามันจะมีปัญหาเชิงเดียวกันกับความสุนทรี หรือการมองหาความงาม ย้อนดูกันได้นะฮะ ตัดประเด็นให้สั้นเลยก็คือ อะไรจะเป็นบรรทัดฐานให้ทุกคนได้ โดยเฉพาะเมื่อเรายืนอยู่บนความปัจเจก นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนไปหน่อยที่จะมาพูดในคลิปนี้ ฉะนั้นในแง่ของชาวเกม intrinsic value คือความสุขที่เกิดจากตัวผู้เล่นเอง เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ เราขอหยิบขั้วตรงข้ามของการมอบแฟนตาซีให้กับผู้เล่นมาเป็นตัวอย่างละกัน นั่นก็คือการบรรลุแฟนตาซี หรือ earn the fantasy สุขใดๆเล่าจะเท่าจากตัวเรา คนเล่นสามารถกำหนดเองได้เลยว่า อยากจะสนุกกับเกมในแบบไหน หรือในอีกมุมหนึ่งเสิร์ฟตามความชอบของตัวเอง มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมเราไม่ได้เข้าไปแตะเรื่องกราฟิกหรือเสียง เรามองว่ามันอยู่ในหมวดของ intrinsic มากกว่า ก็ความชอบของแต่ละคนใช่ไหมแรงจูงใจก็แทบไม่ได้มาจากภายนอก อาจจะเป็นไอเดียเริ่มต้นทำอะไรนิดหน่อย หรือเกิดความสงสัยจากคำใบ้เล็กๆ น้อยๆ กับบทต่อไปของเกม แต่สิ่งที่มีอิทธิพลที่สุดในฝั่งของ intrinsic value ก็คงไม่พ้นการประสบความสำเร็จ เป็นอะไรที่แบบว่าจะรูปธรรมก็ไม่ใช่ นามธรรมก็ไม่เชิง เพราะมันคือเป้าหมายที่คอยเปลี่ยนไปตามเกม จะไปเป็นมือสังหาร ราชันเหล่าผู้มัวหมอง หรือจะชาวสวนผู้มีอันจะกิน มันอยู่ที่แต่ละคนจะกำหนดเลย และเราอยากจะให้เข้าใจเพิ่มอีกนิดว่า เป้าหมายที่ว่ามาก็เป็นแบบระยะยาวทำให้ต่างคนสามารถที่จะตั้ง challenge ให้ตัวเองสำหรับระยะสั้นได้ นั่นเป็นไปได้ตั้งแต่เก็บเวล ไปจนถึงตบบอสแบบไม่โดน damage ซึ่งมันก็ไปส่งเสริมกับการเรียนรู้ skill และ trick ในเกม สร้างความเชี่ยวชาญ จนในที่สุดก็ได้เป็นปรมาจารย์ระดับ OP สมใจอยาก เป็นเหตุผลให้ทำไม การเกิดตายวนเวียนอยู่หลายรอบสำหรับบางเกมแล้ว เราถึงยังไม่ยอมคว้าเมาส์ทิ้งสักที หรือทำไมบางเกม อนาคตแม่งมืดมน แต่มันก็ยังมีความหวังให้ไปต่ออีก เราสนุกกับการฝ่าฟันอุปสรรค สนุกกับการวางแผน การตัดสินใจที่นำไปสู่การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สร้าง dynamic ขึ้นมาเฉพาะตัว และมันก็คงเป็นการตอบย้ำด้วยแหละว่า ภายใต้เกมที่โหดร้ายเหล่านี้ ถ้าเราเลือกที่จะลุกขึ้นมาทุกครั้งที่ล้ม
ต่อไป
ยังไงมันก็มีรางวัลรออยู่ ส่วนจะคุ้มค่าไม่คุ้มค่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง ถึงตรงนี้เราก็ต้องบอกว่าการสร้างเกมที่ดึงดูดคนที่ดีที่สุดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากเกมที่มอบ extrinsic value ได้แบบพอสมควร และชี้นำให้สร้าง intrinsic value ได้จากเหล่าเกมเมอร์ เป็นเหตุผลให้ทำไมเกมแบบ Live Service ได้กลายมาเป็นแนวทางสำหรับบริษัทน้อยใหญ่ในหลายปีที่ผ่านมา มันกลายเป็นวงจรง่ายๆว่า มีของใหม่ สนใจ เข้าไปเรียนรู้ เชี่ยวชาญ มีของใหม่มาเปลี่ยน และถ้าใครมีเกมกาชาขึ้นมาในหัว เราบอกเลยว่านั่นแหละ คือขุมทรัพย์ของเหล่าทีมพัฒนา ลองนึกถึงไอเทม ตัวละคร หรือ skill ที่แบบว่า เปิดตัวมาถูกใจ มีเหรอความอยากได้มันจะไม่เกิดทำให้ผู้เล่นต้องยอมเข้าไปทำภารกิจ หรือในท้ายที่สุดคือ ยอมซื้อโอกาสสำหรับสิ่งที่อยู่ในเกม ให้มันยังมีความหวังอยู่เรื่อยๆกับการเสี่ยงโชค เราว่าแค่นี้ก็คงจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วว่าทำไมการพนันมันเสพติดกันแบบไม่ยาก ก็เป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งสำหรับชาวเกมทุกท่านนะฮะ แต่เราเชื่อว่ามันสามารถใช้ได้กับวงการอื่นๆอีกจำนวนมาก ยังไงก็แล้วแต่มาบอกเล่าประสบการณ์การเล่นเกมที่ได้จากการสังเกตตัวเองกันด้วยนะฮะ แน่นอนว่าก่อนจบคลิป อย่าลืมไปกดติดตามพวกเราสำหรับสาระน่ารู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า